สวัสดีครับ ผมลุงบอลนะครับ วันนี้ก็ ลุงบอลจะมาผัด พริกแกงปลาดุกนะครับ ก็บังเอิญไปเจอปลาดุกที่ตลาดดูน่ากินวันนี้ก็เลยจะมาทำผัดพริกแกงปลาดุกกรอบครับ ไม่ใช่ปลาดุกสด ก็เป็นเมนูทำง่ายรสชาติดีนะครับ เป็นอาหารจานเดียวที่ทุกคนติดใจ รวมทั้งลุงบอลด้วย อ่า ส่วนประกอบก็ ก็มีนะครับปลาดุก ปลาดุกสดนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็เคล้าเกลือนะครับ จะได้หมดคาวไม่มีเมือกนะครับ ส่วนเครื่องพริกแกงก็จะมี พริกแห้งนะครับ เอามาแช่น้ำไว้ก่อน ลุงบอลตำเองวันนี้จะหอมฝ่า ก็มีกระชายนะครับ มีหอมแดง มีตะไคร้ มีข่า แล้วก็ มีกระเทียม มีเกลือครับ ส่วนผสมของ พริกแกง พริกแกงนะครับ ส่วนพวกผักก็จะมี พริกหยวก พริกไทยอ่อน แล้วก็ใบมะกรูดครับ อันนี้จะเป็นเครื่องแกงนะครับ เดี๋ยวก็จะมาตำเครื่องแกงกันก่อนครับ ตำเองหอม หอมกว่า ก็เริ่มตำพริกแกงกันก่อนนะครับ ใส่เกลือลงไปในครกนะครับ แล้วก็พริกแดง ที่เราแช่น้ำไว้ใส่ลงไปเลยครับ แดงแช่น้ำ แดงแห้งนะครับ กระชายครับ ข่า หอมแดงครับ ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมครับ พริกแดงครับ พริกแดงสด แล้วก็ กะปิอย่างดีครับ อันนี้จะเป็นเครื่องแกง ที่เราจะผัดกับปลาดุกแล้วนะครับ ตำให้ละเอียด เราตำเองนี่จะได้น้ำมันหอมระเหยนะครับ มันจะสดแล้วก็หอมฝ่าที่เราซื้อสำเร็จรูปเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงที่เราตำละเอียดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทอดปลาดุกกันเลยครับ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะครับ แล้วก็ เอาปลาดุกที่เราล้างสะอาด โรยเกลือนิดนึงครับ จะได้ไม่ติดกระทะแล้วก็ได้รสชาติดีๆด้วยครับ ลองไปทอดได้เลยครับ อืม ก็ทอดให้ปลาดุกกรอบนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาผัดพริกแกงกันครับ ปลาดุกเราก็เริ่มจะกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เอาขึ้นแล้วก็เตรียมผัดกับพริกแกงได้แล้ว ปลาดุกที่เราทอดไว้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาผัดพริกแกงกันนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันไป ลุงบอลมี กากหมูก็ใส่กากหมูไปหน่อยก็จะอร่อยนะครับ ก็เอาพริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลยนะครับ พริกแกงเราตำเองเนี่ยมันจะหอมกว่านะครับ มันจะหอมแล้วก็ มันจะอร่อยกว่า เริ่มปรุงรสนะครับ ใส่ผงนัวครับ น้ำตาลปี๊บเคี่ยวแล้วครับ แล้วก็น้ำปลาอย่างดีครับ ชิมรสให้กลมกล่อมนะครับ อันนี้พริกแกงเราทำเองก็จะหอมมาก ใส่น้ำลงไปหน่อยครับ พริกแกงเราหอมแล้วเราก็ปรุงรสเสร็จเราก็เอาปลาดุก ที่เราทอดไว้ใส่ลงไปเลยครับ อ่าคลุกเคล้ากับพริกแกงครับ หอมเชียว พริกแกงตำเองนี่แหละสุดยอด หอม อร่อย ใส่ผักลงไปเลยครับ พริกหยวก ใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยอ่อน โอ้โห สุดยอดความหอม อร่อยน่าดู ปิดแก๊สได้เลยครับ เตรียมเสิร์ฟครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับผัดพริกแกงปลาดุกของลุงบอล ก็เป็นเมนูทำง่าย จานเดียว คลุกข้าวสวยร้อนๆรับรองอร่อย เด็ด เด็ดดวงแน่นอน จานนี้ ลองเอาไปทำดูนะครับ วันหยุดวันว่าง ไม่ได้ไปไหนก็ลองผัดปลาดุก พริกแกง กรอบๆอร่อย ยังไงฝากติดตาม subscribe ลุงบอลด้วยนะครับ สวัสดีครับ <laughs>